ก็เป็นโอ้นี่สวยจังเลยอ่ะมองดูแล้วสวยๆอาจารย์
ไม่เป็นไรพี่สามารถที่สามารถอยู่ได้
อาจารย์นี่สดคนแรกเลยนะ
จริงเหรอ นี่เพิ่ง
เขาเพิ่งเมื่อคืนเขาทำเป็นโทรหาเขาไม่เกินหนูไม่ได้นอนนะหนูบอกก่อน
นี่เพิ่งเนรมิตเหรอ นี่ นี่เพิ่งเนรมิตเหรอ
โอ้ ช่างหนูไม่ได้นอนเลยอาจารย์เล่นกันสุดฤทธิ์นะเนี่ย
พี่
เพื่อวันนี้เลย
ขอบคุณนะคะ
ดีใจคืนที่เจ็ดที่แปดแต่บริษัทจะเอาวันนี้
อ๋อ
พวกหนูก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเครียด <laughs> เจ้านายด่าตารางวาอาจารย์ดูสิเป็นลงบันไดกว้างมากอาจารย์ดูสิ
อ่า
สวยอาจารย์ซื้อเลยปล่อยเช่าเร็วๆอาจารย์ confirm ที่นี่อาจารย์ที่ลูกปล่อยแล้วรุ่นน้องหนูก็ซื้อเนี่ย
อ่า
วันนี้หนูจะจองแต่หนูขอวางเงินตอนเย็นหนูบอกเจ้านายอะไรคะอย่าเพิ่งตอนนี้นะคะ จะมาขอปากหนูบอกค่ะจ่ายก็จ่ายไปขอตอนเย็นเดี๋ยวนะยอมเป็นหนี้เพราะทำเลตรงนี้นะอาจารย์หนูก็ขี้เกียจเป็นหนี้แล้วต้องซื้อรถใหม่ด้วย
อืม ใช่ใช่ น่า อืม
มาเป็นหนี้บ้านอีกแล้วเนี่ยลูกแม่หนูซื้อทำไมเราซื้อให้พวกหนูแต่ว่าอนาคตเด็กรุ่นใหม่จะซื้อยากขึ้นอาจารย์
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ใช่
เพราะว่าเหมือนเกณฑ์แรงแข็งแรงขึ้นนะคะไม่ไม่เหมือนเดิม
อ่า อ่า
ค่ะโอ้อาจารย์ต้องถ่ายไลฟ์สดอาจารย์มาถ่ายคิวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วกันวันนี้ก็ยังไม่เสร็จยังไม่สวย
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่กระตุ้นให้เพื่อนมาดูเนี่ย
แล้วยังเจอเลย อ่า
ต้องมาดูต้องมาดู
อามา มาเลยมาเลยอาจารย์
ต้องมาดู
ขออีกกี่ร้อยจะชอบหลังบ้านจังเลยอะตอนแรกดูไม่ออกตอนแรกดูไม่ออกเขาทำเป็นห้องอะไรอ่ะโทษนะมีห้องอะไรอะจ๊ะมีห้องอะไรวะห้องเสื้อผ้าเหรอ
ไม่ใช่
มีห้องอะไรอ่ะ
โคลนออกมาจากระเบียงมา
คือหลังบ้านใช่แต่ว่าเขาทำเป็นอะไรห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้าเนี่ยอาจารย์จริงๆมันคือร้านซักล้าง
ฮะ ค่ะ
และเขาดีไซน์เป็นห้องแต่งตัวนะเพราะคนรุ่นใหม่ไม่แต่งตัวข้างบนหนูเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ เอาจริงเหรอ
เพราะหนูไปเดิน
แล้ว
หนูไปเดินขึ้นชั้นสองแล้วเดี๋ยวนี้หนูลองข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ แล้วจะนอนตรงไหนหน้า
ใช่
ทีวีละสิ
มันมามันมา
อ๋อ นี่ก็คือแบบหลังบ้านเลยแล้ว
ใช่จริงๆมันคือร้านซักล้างนั่นแหละ
แล้วแล้วบ้านริมที่มีพื้นที่อย่างนี้มันคิดเพิ่มเท่าไหร่คะ
ตารางวาเก้าหมื่นค่ะที่นี่
ตารางวาละเก้าหมื่นอืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เหมือนที่อาจารย์ซื้อเราห้องมุมไม่มีหน้าที่ด้านข้าง
อ๋อ
ก็คือ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วไม่มีพื้นที่ด้านข้าง
ไม่มีไม่มีไม่มีอาจารย์ที่นี่ก็มุมก็จะติดช่องทางขับรถมากกว่า
อ๋ออ๋ออืมไม่บบ้านที่แอซื้ออยู่ตรงกลางอยู่แล้วแอขี้กลัว
อืม จะ หนูจำได้อาจารย์ พอบอกอาจารย์แอ้อันนี้แอ้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไว้ก่อน แต่จะจะเป็นความจำสั้นอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรหรอกโอ้ยเจอคนตั้งเยอะขายดีขนาดนี้
โอ้ยอาจารย์ใส่แมสหนูจำได้อาจารย์เป็นลูกค้าหนูเองก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละ
เนี่ยแต่นี้ไอหน้าบ้านกว้างกว่าของแอร์ห้าเมตร
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ขออาจารย์ห้าจุดห้า
อ๋อไอห้าห้าจุดห้าแล้วแล้วอันนี้เท่าไหร่
ห้าจุดเจ็ด
ห้าจุดเจ็ดกว้างกว่านิดนึง
กว้างไงเกือบเกือบฟุตอ่ะยี่สิบเซนอ่ะเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าอีกนิด